ใครอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเลยนะ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เพราะวันนี้นะ น้ำตาลมีเกร็ดเคล็ดลับดีๆในการเริ่มต้นทำแบรนด์จากอาจารย์เกียรตินะคะ มาเล่าให้ฟังด้วย อยากรู้ว่าทำยังไง ตามไปดูด้วยกันเลยครับ ไปค่ะ
สำหรับท่านนะครับที่ต้องการมีแบรนด์เป็นของตัวเอง ผมนำเกร็ดเคล็ดลับมาแชร์ให้นะครับ นั่นคือเคล็ดลับ3+1นะครับ เคล็ดลับ3เนี่ยเป็นยังไงสำหรับท่านที่ เคยนะทำธุรกิจมาบ้างแล้ว เคยขายมาบ้างแล้ว มีประสบการณ์ในการขายให้นำเคล็ดลับ 3 ข้อนี้ไปใช้นะครับ ข้อที่1ครับอย่าเพิ่งไปโรงงานเพื่อสั่งเขาผลิตนะครับ ให้ท่านทำฐานลูกค้าก่อน ให้ท่านทำตลาดก่อน ให้ท่านทำกลุ่มลูกค้าไว้ก่อน โดยการเปิดช่องนะครับ อาจจะเปิดช่องใน TikTok นะครับ หรือไปเปิดเป็นกลุ่มในช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้มีกลุ่มมีฐานลูกค้าไว้ก่อนนะครับ เมื่อท่านเปิดช่องแล้วครับ ข้อที่2ครับ ให้ท่านทำคอนเทนต์นะที่เป็นประโยชน์กับกลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มที่อยู่ในตรงนั้นนะ เช่นท่านอยากจะขายสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็กนะก็ให้ประโยชน์เกี่ยวกับการดูแลเด็กต่างๆ พัฒนาการเด็กนะครับ ทำคอนเทนต์ถ้าท่านเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มลักษณะของที่เป็นสุนัขนะครับสัตว์เลี้ยงต่างๆก็ให้ประโยชน์เรื่องของการเลี้ยงสัตว์โรคของสัตว์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ท่านทำคอนเทนต์ไปนะครับ พร้อมกับการบอกเล่าเรื่องราวของสินค้าของท่านว่า ตอนนี้ท่านเริ่มผลิตสินค้าแล้วท่านเริ่มทำงานวิจัยแล้ว มันเดินไปถึงไหนแล้วครับ บอกเล่าเรื่องราวไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ข้อที่3นะครับ ก่อนที่ท่านจะนะขายนะครับ ให้ท่านทำการเปิด pre-order นะครับ อย่างน้อย 10 ถึง 15 วันนะครับ ไอช่องที่ผมว่ามาเมื่อกี้ครับ ควรจะมีระยะเวลาอย่างน้อยในประมาณสัก 3 เดือนนะครับ แล้วก็บอกเล่าไปเรื่อยๆ บอกความเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะครับ พอเริ่ม การผลิตบอกการผลิตเราก็บอกลูกค้าไปกลุ่มเป้าหมายว่าตอนนี้เราทำการผลิตแล้วนะ เราทำการวิจัยต่างๆแล้วนะ ตอนนี้เปิดรับ pre-order สินค้าจะได้นะ วันนี้วันนี้วันนี้นะครับ เพียงเท่านี้แหละครับ ท่านผลิตแบรนด์ออกมาผลิตสินค้าออกมาขายได้ตั้งแต่วันแรกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเคล็ดลับอีก1นะ3+1 1เนี่ยใช้สำหรับคนที่ไม่เคยขายสินค้า ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลยและอยากทำธุรกิจอยากมีแบรนด์นะครับ ผมบอกว่าท่านใจเย็นๆ ท่านช้าไว้ก่อนเลยครับ อย่าเพิ่งทำแบรนด์ตัวเองครับ ให้ท่านลองฝึกในการที่จะทำการตลาดครับ โดยการนำสินค้าของคนอื่นมาขาย เป็นตัวแทนนะครับ อย่างเปิดช่องใน TikTok นะครับ ท่านก็สามารถทำลักษณะของที่เป็น Affiliate ได้นะครับ ลองนำแนวทางนี้ไปปรับใช้นะครับ รับรองครับ ท่าน ทำแบรนด์ของตัวท่านเองขายได้แน่นอนครับ และท่านที่ไม่เคยมีประสบการณ์ ท่านก็จะมีโอกาสเรียนรู้วิธีการทำการตลาดได้อย่างแน่นอนครับ
ได้รู้ความลับไปแล้วอย่าลืมเอาไปลองทำดูนะคะ และใครนะที่มีคำถามอยากจะถามอาจารย์เกียรติเกี่ยวกับการทำธุรกิจออนไลน์ออฟไลน์การสร้างแบรนด์ต่างๆ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำตาลจะแอบไปถามอาจารย์เกียรติมาเล่าให้ฟังค่ะ ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ วิธีการในการทำการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ อย่าลืมติดตามช่องอาจารย์เกียรติรัตน์ไว้นะคะ และธุรกิจไหนที่อยากได้คอนเทนต์ดีๆ คอนเทนต์โดนๆแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ วิธีดูดเงินจากกระเป๋าลูกค้าด้วยวิชาคอนเทนต์รับรองค่ะ โดนแน่นอนค่ะ